หน่อยคิดว่ามันเรายังแบบ เรายังไม่ได้แบบเป็นรองเขาอะค่ะ ก็เลยคิดว่าเออเกมแรกไม่เป็นไรพอเกมสอง พอเริ่มเกมสองเราก็คิดว่าถ้าเราแพ้ในวันนี้ต้องอย่างไรก็ต้องแพ้ให้ถึงที่สุดอะค่ะแบบต้องแต้มให้สูสีที่สุด แต่ว่าเขาก็มาหลุดในช่วงกลางๆอะค่ะก็เลยทำให้แบบเมย์ได้เกมสอง
อืม
เกมสองส่วนเกมสามก็เปิดมาก็สูสีกันสูสีกันแต่ว่าเขาก็เริ่มหลุดหรือว่าเริ่มแบบ เล่นลูกที่ค่อนข้างยากแล้วก็กะจะแบบหวังแต้มค่ะแต่แต่ว่าเมย์น่าจะใจเย็นมากกว่าค่ะเลยทำให้เกมในวันนี้ค่อนข้างที่จะพอหลังๆเราก็ไม่มันไม่ค่อยน่าเป็นห่วงมากเท่าไหร่ค่ะก็อยู่ที่ว่า
อืม
เราต้องใจเย็นๆไว้ก่อนค่ะ
จุดเปลี่ยนสำคัญของน้องเมย์วันนี้คืออะไรบ้างครับ
หนูคิดว่า ก็น่าจะเป็นเรื่องโค้ชเขาน่าจะสั่งให้แบบลากอะค่ะเริ่มลากหรือว่า พอลากไปลากมาแล้วก็จี้เพราะว่าบางทีแบบจังหวะมือหนูแบบไม่ทันแล้วก็ลูกออกไปมันแบบมันไม่น่ากลัวพอค่ะหลังจากนั้นหนูก็พยายามแบบ
อืม
อดทนไว้ก็เล่นก็คือขึ้นมาก็กล้าได้กล้าเสียอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามแบบแต่ก็คือไม่ก็คือไม่พยายามไม่เสียเองไว้ก่อนนะคะคือให้เขาเล่นบีบตัวเองแล้วก็ให้เขาตีออกหรือว่า
ครับ
ตีผลักหลังออกอะไรเงี้ยค่ะก็คือรอจังหวะนั้นมากกว่า
ความรู้สึกแต้มสุดท้ายก่อนจะ challenge
ค่ะ
วินาทีนั้นเป็นไงบ้าง ท่าดีใจมาครบทุกท่าเลย
ค่ะตอน <laughs> ตอนนั้นค่ะตอนนั้นดีใจมากแต่ว่าก็ไม่คิดว่าเขา challenge ก็ไม่ได้มองอะไรค่ะก็คือออกอาการเต็มที่แต่พอคิดว่าเออแบบมันก็ยังมีโอกาสเลยอีกประมาณอีกตั้งหลายแต้มกว่าเขาจะไล่ทันนะคะก็คิดว่าเราก็เล่นให้เต็มที่เล่น
อืม
คือก็พยายามคุมสติตัวเองไม่ให้ตื่นเต้นมากเกินไปอะค่ะก็ก็ปิดเกมได้ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะ
ครับ มีแอบหวั่นไหม นิดๆไหม ตอนที่ challenge แล้วต้องกลับมาเล่นต่อ
อ๋อตอนนั้นตอนนั้นไม่ได้หวั่นเลยค่ะเพราะว่าคิดว่าเรายังไงเราก็ปิดเกมได้แน่นอนค่ะเพราะว่าด้วยรูปแบบเกมแล้วก็ความรู้สึกเราค่อนข้างที่จะเป็นต่อเขาอะค่ะ
อืม ไม่เอาไมค์ลงนิดนึง โอเค <laughs> จะเดี๋ยวมันจะร้องเพลงละ
<laughs> จะร้องเพลงนะ
อ่ะ หลังจากนี้ครับน้องเมย์อีกกี่รายการก่อนที่จะไปโอลิมปิก น้องเมย์วางแผนไว้ไงบ้าง
ค่ะก็สำหรับรายการอย่างซูเปอร์ซีรีส์ก็ยังต้องแข่งขันค่ะแล้วก็ยังมีเอเชียแชมเปี้ยนชิพก็คือเอเชียแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ซูเปอร์ซีรีส์อย่างอินโดนีเซียแล้วก็ออสเตรเลียก็น่าจะอีกประมาณสามรายการค่ะ
อืม วางแผนไว้ยังไงบ้างครับ จะเล่นเต็มที่ก็เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆก่อนจะไปโอลิมปิกใช่ไหม
ว่า ค่ะก็คิดว่าก็คงต้องเต็มที่อยู่แล้วค่ะก็ตอนนี้หลังจากนี้ก็คือต้องพยายามรักษาสภาพร่างกายของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ก็คือระหว่างนี้ก็คือเรียกความมั่นใจของตัวเองค่ะ
ชิงแชมป์เอเชียครับ ต้องกลับไปป้องกันแชมป์ น้องเมย์วางแผนไว้ยังไงบ้างครับ
คิดว่าเราเล่นขนาดนี้ก็ไม่น่าจะแบบฟอร์มการเล่นขนาดนี้แบบมันไม่น่าเป็นห่วงอะไรมากคิดว่า เราทำเต็มที่ก็พอคือแบบคือโค้ชน่าจะโอเคตรงที่ว่าเราเห็นว่าเราสู้เราอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วอะค่ะ
ฟอร์มเราดีมากดีมากๆเลยมองเห็นจุดอ่อนอะไรที่ยังต้องปรับก่อนไปโอลิมปิกไหม
ค่ะก็จุดอ่อนก็ยังมีอย่างเช่นบางทีบางจังหวะเรายังพลาดง่ายแล้วก็ จังหวะที่ควรได้ก็เสียเองก็ยังยังก็ต้องยังต้องปรับอีกอีกเยอะอะค่ะเพราะว่าทุกคนหลังจากนี้หนูคิดว่าเขาก็ต้องระวังหนูอยู่แล้วแล้วก็ตัวหนูเองก็ต้องพัฒนาให้ดีกว่านี้ค่ะ
คำถามยอดฮิตจากไลฟ์ Facebook
ค่ะ
ตะวันให้อะไรเป็นของขวัญ
โอ้ย อ๋อตะวันนะคะยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะก็ ตอนนี้ก็คิดว่าเขาก็คงคือเขาให้กำลังใจอยู่แล้วค่ะแล้วก็ส่วนหนูเองหนูก็ หนูก็มีหน้าที่ของหนูหนูก็อยากทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุด
ครับ
ตอนนี้ก็พ่อพ่อก็คงไฟเขียวแล้ว
<laughs>
ค่ะ
อ่ะก็คือไฟเขียวแล้วคิดคิดว่าน่าจะช่วยได้ในเรื่องกำลังใจได้ได้มากขึ้นกว่านี้ไหม
ก็คิดว่าเราก็มีเป้าหมายของเราเราไม่ใช่ว่าที่ทำเพราะว่าอยากให้พ่อไฟเขียวแต่จริงๆแล้ว หนูมีเป้าหมายของหนูคืออยากเป็นมือหนึ่งโลก
อืม
แล้วก็ส่วนรายการต่อๆไปหนูก็คือจะต้องพยายามป้องกันแชมป์ให้ได้แล้วก็สำหรับรายการต่อๆไปเรา พยายามแบบปิดด้วยการให้เราแบบไม่ไม่ตก ไม่ตกไปหลังอันดับสี่อะค่ะคือ
โอเค
โอลิมปิกเราต้องเป็นมือวางให้ได้ค่ะ
โอเคสุดท้ายขอบคุณแฟนๆแล้วก็ขอบคุณ True for You ให้หน่อยที่ถ่ายทอดสดให้เมย์ได้รับชมกันครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณทาง True for You นะคะ ที่ทำให้คนไทยได้ติดตามผลงานของเมย์ในการแข่งขันในรายการสิงคโปร์ซูเปอร์ซีรีส์ในครั้งนี้ค่ะ ซึ่ง เป็นรายการที่สามของเมย์ในการที่จะคว้าแชมป์ใช่ไหมคะ แล้วก็เมย์ก็ทำได้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณที่ทาง True for You ได้ถ่ายทอดสดให้กับ เอ่อคนไทยหลาย ๆ คนได้ติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจเมย์แล้วตอนนี้เมย์ก็เป็นมือหนึ่งโลกแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจเมย์แล้วก็เป้าหมายของเมย์ต่อไปก็คือ เป้าหมายในโอลิมปิกเกมค่ะ ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจในการแข่งขันที่ผ่านมา แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามผลงานต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
บาย
คุยเลยคุยเลยคุยเลย
อุ้ย เอาเลยเหรอ <laughs> นักข่าวหล่อมาก
อ่ะพูดหน่อยพูดหน่อย
<laughs> ทำไมมีสี่สิบเก้าคนนะของพี่ดูคนคนน้อยอะ
พูดหน่อยพูดหน่อยที่ไม่ได้แท็กไปมีไม่ได้อ่ะพูดเลยพูดเลย
สวัสดีค่ะ <laughs>
อ่ะพูดเลยพูดเลยก่อนที่ยูทูบ
ไม่เห็นมีใครถามหนูเลย
คุยเลยคุยเลยคุยเลย
ก็เนี่ยมันไม่มีคนถามหนูอะ
ไม่บอกไปเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะวันนี้ก็เหนื่อยค่ะ เห็นเห็นท่าท่าดีใจหนูไหมคะ
Finish. Thank you so much. Got everything you need? Sure. Thank you. Sure, sure. Because tomorrow I will go back prepare.
พี่ค่ะไม่มีคนถามหนูเลย
อ่ะไม่เป็นไรขอบคุณแล้วกันสุดท้าย
อ่ะ
แนะนำผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วยไอ้ผู้จัดการส่วนตัวคนใหม่ด้วย
เอ้ย <laughs> เออ
บ๊ายบาย
กลับมาสิ่งแรกที่จะทำคืออะไร
อ่าลองตอบหน่อยตอบหน่อย
กลับมาสิ่งแรกอะค่ะพักผ่อนค่ะให้หนูได้พักเถอะค่ะ <laughs> สามอาทิตย์ติดแล้ว อุ๊ยขอบคุณค่ะ
It's a live on Facebook.
ขอบคุณทุกคน ค่ะ
And start to
ช็อตทำคู่ต่อสู้ โอ้ยอันนั้นคู่ต่อสู้หมุนเองค่ะ
Really?
เมตอนที่ลูกออกแล้วดีใจ <laughs> เขินมากค่ะไม่คิดว่าเขาจะขอ challenge ค่ะ โอ้ยตอนนี้ล้าค่ะแต่ว่าก็ยังโอเคค่ะเดินได้ไม่ต้องเป็นห่วงกันนะคะอยากกินอะไรไหมโอ้ยหนูอยากกินส้มตำมากเลยค่ะ คนนี้อ้วนไหมคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยว พักผ่อนขอบคุณค่ะหนูจะพักผ่อนให้เยอะๆนะคะจะไม่ซ้อมสักอาทิตย์หนึ่งเลยค่ะพักผ่อนเยอะๆ <laughs> ล้อเล่น ฝากดีดหูโอ้ยอันนี้ต้องทำเองค่ะ อุ๊ย
จริงๆเมย์น่าจะไลฟ์เองนะ
ไม่เอาค่ะมีคนมีคนไม่โอเคค่ะ
คนดูใช่ไหม อ่าเห็นไหมพี่ไลฟ์ของพี่ดีกว่านี่มีแต่คนเชียร์ไม่มีนี่หรอก
ไม่มีคนโอเคกับหนูซ้อมด้วยโอเคค่ะซ้อมซ้อมแน่นอนค่ะเพื่อป้องกันแชมป์เอเชีย
อ๋อมีพี่นักข่าวสยามกีฬาถามว่าห้อยห้อยพระอธิบายเรื่องพระหน่อย
มาเลี้ยง อ๋อห้อยพระห้อยพระพระพิฆเนศค่ะ มีเทคนิคดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ใช้ครีมอะไรใช้ครีมอะไร
เอ้ย
ใช้ครีมหอยทากหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ ก็ดูแลค่ะดูแลตัวเองให้ดีค่ะ
ก็มีตะวันคอยดูแลตัวเองอยู่
เอ้ยไม่ใช่
เขาดูแลตัวเองอยู่
<laughs> ดูแลตัวเองมาเลี้ยงส้มตำพักผ่อนหนึ่งตัวค่ะเป้าหมายต่อไปโอลิมปิกเกมค่ะ พี่เป็นเกย์อะคะพี่โบ๊ท
พี่เป็นตุ๊ดบ้าหรือไงเรา ไม่ได้เป็น
<laughs> อยากให้พี่แห่กระบวนโอ้ยอย่าเลยค่ะให้หนูได้พักผ่อนก่อนนะคะ มีคนดูคนดูเยอะกันแล้วอ่ะพี่
ออกอัลบั้ม คนดูเยอะคนดูเยอะออกอัลบั้มเมื่อไหร่ออกอัลบั้ม
เอาอัลบั้มอะไรคะ
เพราะนักกีฬาเวลาดังๆเราต้องออกซิงเกิลมาสักหนึ่งซิงเกิลมานักมวยได้เหรียญโอลิมปิกอะไรเงี้ย
อ๋อโอ้ยยังไม่ได้เหรียญโอลิมปิกค่ะคู่เกย์กับต้อมอ้าวมีคนบอก
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะคุยต่อคุยต่ออีกอีกห้านาทีนะครับอีกห้านาทีอยากถามน้องเมย์ถามได้
ขอให้ได้อย่างที่หวัง
น้องเมย์ถูกหวยหรือเปล่า
ไม่ได้เล่นเขาต้องถามแม่เดี๋ยวไม่ใช่
<laughs>
แล้วหนูไปยืดดีกว่า
ได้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 เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย